ทำไมคำว่า universal design เนี่ยถึงเพิ่มมูลค่าบ้านได้จริงครับ แน่นอนการที่เราทำบ้านมาเนี่ยนะแล้วมันสามารถเข้ากับใครทุกวัยทุกเพศได้เนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เปิดโอกาสให้บ้านเหล่านี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะใครคนใดคนหนึ่งนะครับ สมมติถ้าเกิดว่าเราเข้าไปอยู่บ้านนะเราคนท้องแล้วกันนะคนท้องโอ้โหบ้านนี้ step เยอะเลยนะเห็นไหมนะมันก็ใช้ยากถูกไหมมีคุณพ่อคุณแม่มาหามาอยู่บ้างโอ้โห step พื้นก็ลื่นราวจับก็ไม่มีเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถใส่เข้าไปสักนิดหนึ่งนะฮะ คำว่า universal design เนี่ยลองไปเปิดดูคลิปเก่าๆนะครับ ถ้าเกิดคุณได้ติดตามอยู่นะ ผมบอกเลยมันไม่ได้เรื่องอะไรที่ต้องลงทุนเยอะแยะนะ เพียงแต่ว่ามันต้องคิดตั้งแต่ตอนต้นนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องของการกำหนดขนาดสัดส่วน การเลือกวัสดุที่ถูกต้องการวางผังวางแปลนเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดคุณเริ่มต้นได้ถูกต้องนะ คุณสามารถอยู่ได้ยาว 10-20 ปีสบายๆเลยนะครับ แน่นอนถ้าเกิดว่าคุณต้องการทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหานะ flip บ้านขาย renovate บ้านขายเนี่ยแชร์ได้แชร์ save ไว้ได้ save ไว้เลยนะครับ แล้วคุณปรับตรงนี้มูลค่าทรัพย์ของคุณก็จะเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ